Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุนะฮะ ได้เวลาระเบิดสังเวียนกับมวยเดือดคู่แรกในค่ำคืนนี้กันแล้วในพิกัด หกสิบเอ็ด กิโลกรัมนั่นเองนะครับผมมวยเดือดหมัดโหดจากนนทบุรีครับผม เจอกับมวยสายลุยพันธุ์ดุจากสหรัฐอเมริกา เกมนี้นะฮะ ใครจะเดือดใครจะดับอันนี้ได้ลุ้นกันแน่นอนครับ Alright, everybody, and now it is time for the first fight of tonight between Thailand and the U S A. Let's all welcome Andrew Capurro from the U S A!
สวัสดีครับ ช่อง แปด King of Fighting Sport นำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสด มวย Hardcore มวยพันธุ์ดุเสาร์ที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ นี่เป็นคู่แรกครับ หกสิบเอ็ด กิโลกรัมครับ สายหมัดสั่งจากสหรัฐอเมริกา แอนดรูว์ คาปูโร วัย สามสิบสี่ ปีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร จากภูเก็ตสิงห์มวยไทย วันนี้ให้สัมภาษณ์บอกว่าจะกดชาญชัยหล่นในยกแรกครับ ทำได้หรือเปล่าครับ ต้องติดตามดูกันครับ พบคุณกายเลยครับ
และสำหรับตอนนี้นะฮะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับชาญชัยเพชรปตอจากประเทศไทย
นักสู้จากจังหวัดนนทบุรีนะครับรายนี้ ต่อตระกูลปรางทองครับชื่อจริงของชาญชัยเพชรปตอ เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ นะเดี๋ยวติดตามครับ นี่คือศาสตร์ของศิลป์รั้วของชาติครับ เป็นทหารด้วยเป็นนักมวยด้วยครับไปพบคุณกายครับ
เอาละฮะและแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้ว Introducing first from the blue corner at thirty-four years of age with a record of twenty-nine fights and twenty wins. หมัดเท้าเข่าศอกจัดเต็มครับ อาวุธโหดและแม่นยำ ใจสู้ไม่มีถอย นี่คือ the U S Punisher from Oakland, U S A, Andrew Capurro. ส่วนคู่ชกของเขาในมุมแดงครับผมอายุ ยี่สิบ ปีชกมาแล้ว สามสิบสาม ครั้งครับ ชนะมา ยี่สิบหก ครั้งนะครับผมนักชกคนนี้จอมเดือดครับผม พร้อมบวกตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลีลาของเขานี่ก็ชั้นเชิงดีเหลือเกิน สู้ไม่มีถอยจากนนทบุรีประเทศไทย ชาติชัยเพชรปอตอ ส่วนผู้ตัดสินบนเวทีครับได้แก่คุณสิทธิชัยอินเอียน
ชกกันเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬา อย่าทำผิดกติกา โชคดี
มาแล้วครับคู่แรกวันนี้นะครับเทียบสัดส่วนครับ ชาญชัยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับทางด้านของแอนดรูนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ ชาญชัยนี่โอ้โหเพิ่งจะวัยขบพอครับยี่สิบปีครับในขณะที่แอนดรูนี่สามสิบสี่ครับ
อ่ะติดตามครับคู่แรกครับ ฮาร์ดคอร์มวยพันดุนะครับเก้าเมษายน หน้าที่ของเปาตุ๊กครับสิทธิชัยอินเอียด แม่แทททูทั้งสองคนนี่เต็มเรือนร่างเลยครับ ซ้ายกับขวาครับ แอนดูซ้าย
โอ้ย
อ้าว
แม่ตะครุบกลบแต่วันเลยครับแอนดรูครับไม่มีอะไรครับไม่ต้องตกใจ เรื่อยๆมาเรียงๆครับ ซ้ายนำเข้าไป สัปดาห์ที่แล้วเป็นชัยชาญนะครับ ชกปิดท้ายครับวันนี้เป็นชาญชัยเพชรปตอครับเปิดหัวคู่แรก Muay Hardcore มวยพันดุวันนี้
อ่าครับเดี๋ยวดูครับโครแบบนี้เอกลักษณ์แบบนี้สัญลักษณ์แบบนี้ทางช่องแปดครับ ทีสองทีรู้เรื่องครับ น็อกเป็นน็อกโดนเป็นโดนครับ
โอ้โห
โอ้ยโดนซ้ายแล้วครับอาครับอ้าว
อ้าวหล่นแล้วครับโอ้โหเจอกำปั้นซ้ายครับ
นี่แหละครับ
โอ้ดาววิบวับครับ
เหมือนจะ เหมือนจะแตกด้วยนะครับ อ้าวแล้วครับ ดูครับดูมาดของชาญชัยยืนครับเท้าสะเอวเลยครับดูผลงาน ยังไงก็นับถึงแปดครับ แต่ว่าพี่หมอคณิตดูก่อนครับนี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับ
แตกครับโอ้โห ใต้ตาขวานะครับโดนกำปั้นเข้าไปเลือดกำเดาก็ทะลักอีก
สบายสบายครับดูแล้วพี่หมอบอกสบายถูกใจไปต่อกับช่องแปดครับ อ้าวครับไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเยอะครับ รายการนี้การันตีอยู่แล้ว เดินหน้าต่อไปครับอ้าวครับอย่าพลาดอีกครับ วันนี้ต่างคนต่างมี เอฟ ซี มาเชียร์แล้วครับ มวยทหารครับทางด้านของชาญชัย ขณะที่แอนดูรันจาก ยู เอส เอ ครับ ภูเก็ตสิงห์มวยไทยอ้าวโดนอีก
โอ้พยายามดึงซ้ายสวนนะครับแอนดรูคาโปโลโอ้ยน่ากลัวครับหมัดซ้ายต้องดึงให้พ้นนะครับต้องหลบให้ได้
ออกไปแล้วอย่าแช่อย่าโชว์นะครับมวยซ้ายกับขวา ออกไปแล้วแช่ดูผลงานนี่จะโดนสวนทันที
ไม่กลัวนะครับแอนดรูคาโปโลครับ โดนนับไปแล้วนะครับแต่ว่าเดินเข้าหาครับจะเอานับคืน อ่าทีบครับยันไว้
ด้านล่างก็มีชาญชัยนะครับหรือว่าน้องพีครับ เอฟ สิบหก เป็นพี่เลี้ยงตอนเข้าสามเหลี่ยมสามมุมแล้วมาอยู่หน้าผู้บรรยายนี่แหละครับ
โอ้โหศอก
ตุบตับตุบตับเสียงดังฟังชัดดีเหลือเกินครับ
แม่มาซ้ายสวนก็น่ากลัวครับเริ่มมีแข้งซ้ายครับแอนดรูคาปูโลแต่ดูครับชาญชัยไม่กลัวครับ โดเดินย่างสามขุมเข้าไป ไต่ตัดล่างให้พะวงครับ
เดินก็อย่าทื่อนะครับมวยไทยนี่ครับเดินทื่อๆกันโดนจิ้มแบบนี้แหละครับ ต้องมีลูกแก้ลูกโยกลูกบังด้วยครับมวยไทย ทำจิ้มขวาคืนหนาวแล้วครับ
โอ้โห
ต่างคนต่างศาสตร์
แม่หัวหลุดไปนอกเชือกครับไม่เป็นไรครับดึงเข้ามา
อืมประเภทเปิดหน้าแรกครับชาญชัย อ้าวแล้วครับโดนโอ
โอ้โห้
ยอีกทีครับ
หมัดขวาครับ
ครึ่งปากครึ่งจมูกครับ
อีกหนึ่งนับครับก่อนหมดยกครับ โอ้สองนับแล้วครับยกแรก
อืมใจสู้ชูแปดนิ้วครับแอนดรู ระฆังจะมาหรือเปล่าครับ กับเวลาที่เหลือนั่นแหละครับมาเส้นพอดีครับ
กลับมาที่เดอะบาซาร์เธียเตอร์รัชดาภิเษกนะครับกับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุครับทางช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ด โอ้วันนี้ยกแรกครับได้เรื่องเลยครับ หนุ่มวัยยี่สิบปีจากนนทบุรีนะครับกดไปสองนับแล้วครับนี่ครับโฉมหน้าของแอนดรูคาปูโลครับ ไปดูภาพช้าเลยครับ
อ่ะ เดี๋ยวไปดูครับโดนหมัดไหนหล่นนะครับ โอ้โหเตะครับชาวชายโครงนี่สะเทือนเลยครับ ครับในครับดูครับโอ้ยซ้ายนี่ครับบวกกันกลางอากาศครับทีเดียวครับ แตกเลยครับ นี่ครับดูซ้ายครับ แม่โดนประมาณว่ากึ่งกึ่งนิ้วนางนิ้วก้อยเลยครับมุม มุมกำปั้นพอดีครับดูครับเปี้ยงเข้าไปครับ ปริเลยครับใต้ตา
ต่างคนต่างบวกแล้วครับแต่ว่าหมัดของชาญชัยนี่โดนนะครับ เราดูครับ ลูกนี้ครับจับยกเข็นล้มลงไป โอ้โหศอกลูกนี้ครับ ดังจริงๆครับแล้วตามด้วยหมัดขวานี่ยังไม่ร่วงครับ ยังทนได้
โดนเหมือนกันครับเตะซ้ายต่อยซ้ายของแอนดรู
นี่ครับนับสองครับโอ้โหกดเปรี้ยงเข้าไปครับปลายคางครับหมัดขวา
อืมได้เรื่องครับดูแล้วเกิดอรรถรสครับแบบนี้นี่คือศาสตร์คือศิลป์ครับเกมการต่อสู้ล้วนๆครับ ไร้เกมการพนันครับ ดูแล้วเข้าใจง่ายครับเอาละครับ เดินหน้าต่อไปครับยกที่สองครับคู่แรกพิกัดหกสิบเอ็ดกิโลกรัม ฮาร์ดคอร์มวยพันดุนะครับ
โอ้สู้ซ่าเหลือเกินครับชาญชัยเพชรปตอครับ อ่าไปดูกันต่อไปลุยกันต่อเลยครับ Muay Hardcore มวยพันดุ
อ่ะ ดูช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับลุ้นกันต่อครับเดินชนแล้วครับ ทางด้านของชาญชัยเพชรปตอ นักสู้จากจังหวัดนนทบุรีอ่าครับไล่มาหน้าผู้บรรยายอีกแล้วครับมุมสามเหลี่ยมมุมอับตรงนี้โอ้เลือดกระเซ็นมาแล้ว
แม่ดูท่าไม่
มาถึงผู้บรรยายติดแขนไปแล้วครับตอนนี้
ดูท่าไม่อยากจะใช้บริการกรรมการให้คะแนนนะครับชาญชัยครับ เดินใส่เดินจ้วงอ่ะหมัดซ้ายมาอีก โอ้ตอนนี้ปิดอย่างเดียวครับทางด้านของแอนดรูคาปูโลครับได้แต่มองหางตาอ้าวมีโต้บ้างครับ วงในล็อกมาตี โอ้จับได้ที่ตีใช้ได้ครับ
อ่า ของใครครับอ่ายางลังยางกันฟันหลุดปากครับ
ฟันยางร่วงครับ
ต้องล้างก่อนครับต้องล้างก่อนครับ
อ้าวของชาญชัยครับโอ้โห
อ่าของคนครับแม่กรรมการบอก แอนดูบอกไม่ใช่ของผมครับของผมยังอยู่ครับ
แหมดุดันจริงๆครับ หนุ่มวัยยี่สิบปีครับชาญชัยเพชรปตออ่ะต้อง
มายังไงครับ
ใส่ให้เข้าป่าครับ ต้องกัดให้แน่นครับ
อ่ะลุ้นต่อครับ
อ้าวล็อกในตีเลยครับแอนดรูคาปูโร่ครับอยู่วงนอกนี่โดนตลอดต้องมาวงในลุ้นวงใน ล็อกมาตีโอ้โห ใช้แรงเยอะครับใช้แรงเยอะแอนดรูคาปูโร่
อืมกลายเป็นคู่เดือดไปเลยครับคู่แรก กดขวาเนื้อตบซ้ายโดนแข้งซ้ายของแอนดรูเหมือนกัน นี่ครับคือความสนุกสนานกีฬาล้วนๆใส่กันอีกแล้วครับบนเวที แข้งไปแข้งมาคนละเม็ด แม่หัวใจใช้ได้ครับแอนดรู
อ้าวโดนหมัดซ้ายเหมือนกันครับทางด้านของชาญชัยครับ ต้องระวังครับเข้าไป กาดอย่าตก โอ้โหสวิงซ้ายมาเริ่มอ้า
อ้าวนี่แหละครับเดินเข้าไปทื่อๆครับโดนเหมือนกันครับ
ว งงครับเจ้าตัวงงครับ
อ้าวอ้าวไหวหรือเปล่าครับ โอ้เรียบร้อยครับล็อกถล่มครับโอ้โห นี่คือมนต์เสน่ห์ของ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุครับ โอ้โดนบ้างแล้วทนไม่ได้ครับแอนดูนั้นโดนไปสองนับนะครับยกแรก
โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ดูสิครับแม่ หล่อเลยครับ ยู เอส เอ จากภูเก็ตสิงห์มวยไทย
โอ้ย่ามใจไปหน่อยครับ ไปเปิดการ์ดนะครับทางด้านของชาญชัยครับเจอซ้ายเข้าไปปากคอแตกยับเลยครับตอนนี้
โอ้ โหนี่แหละครับ หัวใจความเป็นนักสู้ของ ยู เอส เอ รายนี้ พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับสามสิบสี่ยังแจ๋วครับ เอฟ ซี เฮกันลั่นเลยครับ อ้าวครับเดี๋ยวคงจะมีภาพช้าๆชัดๆให้ดูครับมุมสวยๆทางช่องแปดครับ
โอ้โหสวนโครมเดียวครับ
มายังไงไปยังไงครับมายังไงไปยังไงครับ อ่ามาแล้วครับคุณมารุตเชิญครับ
นี่ครับจังหวะลุกไล่นะครับโอ้เข้าไปจ้วงครับ แอนดรูคาปูโร่นี่ก็หันข้างให้เลยนะครับโอ้โหนึกว่าจะเรียบร้อยตรงมุมนี้เลยครับ แต่ก็ยังรอดมาได้ นี่ครับกดซ้ายไปก่อนนะครับ ฟันยางร่วง นี่พยายามจะตีเข่าเข้าหน้านะครับโดนผลักล้มลงไป แล้วเดี๋ยวดูสังเกตนะครับหมัดซ้ายครับ แม่สายศีรษะบอกว่ายังไม่เป็นไรครับนี่ครับซ้ายมานี่ครับโอ้ย
โอ้ยลอดกาดครับเต็มกรามเลยครับ แล้วตกใจนะครับดึงสติกลับมาไม่ได้นี่แหละครับซ้ายดอกนี้นะครับกดทีเดียวเต็มคางเลยครับ ตะลึงครับ โอ้ยท่าทรหดของแอนดรู นี่ครับ งงครับตัวเองงงยิ่งรีบลุกก็ไปกันใหญ่ครับดูครับแคบๆชัดๆครับ กดเต็มกรามเลยครับซ้าย
โอ้หนักจริงๆครับ ซ้ายหมัดสั่งจากอเมริกาครับแอนดรูคาปูโร่ครับ จากค่ายภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับนี่ครับ เป่าตุกนินนับครับแต่ว่าโอ้โหลุกขึ้นมาแล้วก็ไม่อยู่ในสภาพที่ชกต่อได้ครับ แหมสุดยอดครับพบคุณกายครับ
แม่เกมพลิกจริง ๆ เลยครับ การ์ดก็ไม่ได้ตกนะครับ แต่ว่ามันลอดเข้าไปครับ เจอฮุกซ้าย โอ้โห ทนพิษบาดแผลไม่ไหว And your winner by way of knockout, the blue corner, Andrew Capurro from the U S A.